ครับสวัสดีครับ ผู้สดับรับฟังทุกๆท่าน กับผมนายประสานพรบุญห่อ รหัสนิสิต หกแปดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นิสิตคณะพุทธศาสตร์รุ่นที่สี่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี พระอาจารย์ผู้สอน พระมหาวีรชาติธีรสิทโธ ด็อกเตอร์ ครั้งนี้กับผมจะมาบรรยายเรื่อง ทานสามอย่าง ทานศัพท์นี้เป็นชื่อของสิ่งของที่บุคคลบริจาคบ้าง หรือได้แก่กิริยาอาการของผู้ให้บ้าง หมายถึงเจตนาของผู้ให้บ้าง ซึ่งแต่ละอย่างแต่ละประการชื่อว่าทานทั้งนั้น วิเคราะห์ข้างต้นว่า ทาตัพพันตีติทานัง แปลว่า ยังวัตถุอันว่าวัตถุใด ทายเกนะอันทายก ทาตัพพังพึงถวาย อิติเพราะเหตุนั้น ตังวัตถุอันว่าวัตถุนั้น ทานังชื่อว่าทาน วิเคราะห์ที่สอง ทิยเตติทานัง แปลว่า เตนะอันเขา ติยเต ย่อมให้ อิติเพราะเหตุนั้น ทานัง ชื่อว่าทาน วิเคราะห์ที่สามว่า เทติเตนาติทานัง แปลว่า ปุคโลอันว่าบุคคล เทติย่อมถวาย เตนะเจตนากัมเมนะ ด้วยเจตนากรรมนั้น อิติเพราะเหตุนั้น ตังเจตนากรรมัง อันว่าเจตนากรรมนั้น ทานัง ชื่อว่าทาน มุตฐานแห่งการให้ทานมีสามอย่างคือ บุคคลหนึ่ง ศรัทธาหนึ่ง เจตนาหนึ่ง จะขาดแต่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพราะทานจะเกิดขึ้นหรือมีขึ้น ก็เพราะอาศัยเหตุทั้งสามนั้นเสมอ ถ้ามีแต่ศรัทธาและเจตนาไม่มีบุคคลให้ทานไม่ได้ แต่บุคคลคือผู้บริจาคมีอยู่ แต่ศรัทธาและเจตนาไม่มี ก็ไม่อาจให้ทานได้ ฉะนั้นต้องประกอบทั้งสามอย่างจึงจะเป็นทานได้ คติของบุคคลที่จะไปเกิดในสุคติแน่นอน โดยไม่แปรผันนั้น ต้องประกอบไปด้วยองค์สองคือ ผู้นั้นมีจิตศรัทธา ได้รักษาศีล ได้บริจาคทาน ได้สดับพระธรรมเทศนา มีปัญญาพิจารณาเห็นร่างกายของตน ให้เป็นไตรลักษณ์ แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ประการหนึ่ง ยัสสะปัตถนาอัตถิ ย่อมตั้งไว้ซึ่งปณิธาน คือความปรารถนาประการหนึ่ง ถ้าขาดแต่อย่างหนึ่งอย่างใด คติของผู้นั้นย่อมไม่เที่ยง คืออาจไปเกิดในคติอื่นเสียก็ได้ เมื่อเรามีศรัทธารักษาศีลบริจาคทานเป็นต้นแล้ว แต่ไม่ตั้งไว้ซึ่งความปรารถนา ตัสสาปิคติอนิพพัทธา คติของผู้นั้นย่อมไม่เที่ยง หรือมีแต่ปรารถนาแต่ไม่มีศรัทธา ไม่รักษาศีลไม่ให้ทานเป็นต้น ตัสสาปิคติอนิพพัทธา คติของเขาย่อมไม่เที่ยงเช่นกัน ผู้ใดมีศรัทธาและศีลเป็นต้นด้วย ปรารถนาอัตถิมีความปรารถนาด้วย ตัสสะคตินิพพัทธา คติของผู้นั้นย่อมเที่ยง จะได้ไปเกิดตามที่ตนปรารถนาไว้แล้วนั้น ตัสมาอุพยัมปิ ถ้าปรารถนาจะไปเกิดในคติใดก็ตาม จงกระทำทั้งสองอย่างนั้น จึงจะมีคติเที่ยง และจะไปสู่ที่หมายที่ตนตั้งไว้แล้วนั้น หากไม่กระทำอย่างนั้น ตามแต่จะได้ไปเกิดที่ไหนก็ตามดังนี้ คติคือภพที่จะไปเกิดย่อมไม่เที่ยง ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ ท่านนี่มีอยู่สิบอย่าง ท่านเพื่อล่อให้หนี ท่านกะลี่อัปปีน้ำกลน ท่านเพื่อพ้นนินทา ท่านเพื่อหารายได้ ท่านเพื่อให้เป็นทุน ท่านเพื่อบุญข้างหน้า ท่านเพื่อขามลทิน ท่านเพื่อสิ้นกิเลส ท่านเพื่อพ้นเขตสงสาร ท่านเพื่อถึงนิพพานเป็นที่แล้ว อธิบายครับ ท่านเพื่อหล่อให้หนี คือผู้ให้บ่มีศรัทธา แต่เมื่อมีผู้มาบอกบุญก็รีบออกมาให้ทันที เพื่อสิให้ลงจากบ้านหนีไปเสีย กล่าวโดยง่ายๆคือจ้างให้ลงจากบ้านจากเรือน ท่านกาลีอัปปีกำก้น คือผู้ให้มีศรัทธาอยู่แต่บ่มีการปรึกษาหารือกัน ที่หลังเลยเกิดทุ่มเถียงกันในครอบครัว จนเป็นเหตุฆ่ากันตีกัน ท่านเพื่อพ้นนินทาคือผู้ให้บ่มีศรัทธา แต่เมื่อเขาทำบุญเพิ่มพูนกุศล ตนบ่ทำกระดูกกระไลอยู่กลัวผู้อื่นจะนินทาว่ากล่าว ก็เลยทำกับเขาบ้างพอแก้หน้า ทานเพื่อหารายได้ คือผู้ให้บ่มีศรัทธา แต่ให้ไปเพื่อหวังเครื่องตอบแทน เช่น ทานเพียงเล็กน้อยแต่จงใจเอามาก คือทานเฟื่องคิดเอาสลึง ทานบาทหนึ่งคิดเอาห้าบาท หรือทานเพื่ออาศัยกินข้าวบาตรพระ ทานเพื่อให้เป็นทุน คือผู้ให้ทานมีความเชื่อถือมุ่งหวังตั้งใจแต่ให้เป็นทุนเป็นบุญกุศลแก่ตนเท่านั้น ทานเพื่อบุญข้างหน้า คือให้ด้วยศรัทธามารู้ด้วยปัญญาของตนแล้วว่าบุญเท่านั้น ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ในเบื้องหน้า และพยายามให้ทานอยู่เสมอ ทานเพื่อฆ่ามลทิน คือผู้ให้ทานมีศรัทธาปรารถนาเพื่อที่ฆ่ามัจเฉรธรรมจำจิตเสีย ไม่ให้มีความตระหนี่เหนียวแน่นประจำสันดาน ทานเพื่อสิ้นกิเลส คือผู้ให้ใคร่เพื่อจะทำลายกิเลสบาปกรรมอันชักนำไปให้ใจขุ่นมัว คือตัวตัณหาโลกะโลภะเสีย มุ่งหวังคุณธรรมชั้นสูงขึ้นไป ทานเพื่อพ้นเขตสงสาร คือให้ทานเพื่ออบรมอินทรีย์ของตนให้แก่กล้า จะได้เป็นนาวาพาข้ามเขตโอฆสงสาร วัฏฏะกันดารทั้งสี่เสียได้